ในบรรดาสิ่งมีชีวิตแรกเกิดที่ลืมตาขึ้นมาบนโลกใบนี้ หลายๆคนคงอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะต้องเป็นเด็กน้อยที่มีขนาดตัวเล็กน่ารักน่าเอ็นดู แต่รู้หรือไม่ยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เมื่อเกิดออกมาแล้วไม่ได้มีขนาดเล็กอย่างที่คิดกัน แต่พวกมันกลับมีขนาดที่ใหญ่โต จนบางครั้งเราอาจจะคิดว่าพวกมันเกิดมานานแล้วก็ได้ ซึ่งจะมีสัตว์อะไรสายพันธุ์ไหนกันบ้าง ตามอับดุลไปรับชมกันได้ในแปดลูกสัตว์ที่เกิดมาแล้วมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสัตว์กันครับ หนึ่ง ยีราฟ ยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่สูงที่สุดในโลก โดยยืนอยู่ระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ฟุต และมีน้ำหนักถึงเกือบ สองพัน ปอนด์ เมื่อพวกมันมีอายุได้ สาม ปีครึ่งก็จะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ และใช้เวลาตั้งท้องนานถึง สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วัน จนสามารถให้กำเนิดลูกยีราฟที่จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ เรียกว่าเป็นสัตว์ที่คลอดลูกออกมาก็ตัวใหญ่ได้เลย และถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ แต่ยีราฟก็ยังถูกคุกคามจากสัตว์กินเนื้อได้อยู่บ่อยๆ เช่น สิงโตหรือไฮยีน่า แต่ยีราฟก็มีวิธีการป้องกันตัวก็คือการเตะจากขาหลังที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้สิงโตได้รับบาดเจ็บได้ สิงโตจึงไม่ค่อยโจมตียีราฟตัวที่โตเต็มที่ แต่จะเปลี่ยนเป้าหมายไปยังลูกยีราฟมากกว่านั่นเอง สอง ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างอ้วนกลมใหญ่เทอะทะเหมือนหมู มีจุดเด่นคือมีส่วนหัวใหญ่และปากกว้างมาก ภายในปากมีเขี้ยวล่างยาวโค้งมาก ที่มีความยาวได้ถึง หนึ่งจุดสาม ฟุต และยาวได้มากที่สุด หนึ่งจุดหก ฟุต ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้และป้องกันตัว โดยเฉพาะในช่วงผสมพันธุ์ ตัวผู้จะสู้กันอย่างรุนแรงเพื่อแย่งชิงตัวเมีย หลังจากนั้นตัวเมียก็จะใช้เวลาในการตั้งครรภ์นาน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองร้อยสี่สิบ วัน ลูกฮิปโปโปเตมัสอาจจะเกิดบนบกหรือในน้ำก็ได้ ซึ่งเมื่อลูกฮิปโปคลอดออกมาแล้ว พวกมันจะมีความยาว สี่ ฟุต และมีน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เลยทีเดียว นับได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่เกิดมาได้มีขนาดใหญ่อีกหนึ่งสายพันธุ์เลยทีเดียว สาม แรด แรดถือว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ อาจเรียกได้ว่าเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรองจากช้างเลยก็ว่าได้ เพราะแรดนั้นอาจมีขนาดยาวได้ถึง สามจุดหก ถึง ห้า เมตร ความสูงของไหล่ หนึ่งจุดหก ถึง สอง เมตร น้ำหนัก สองจุดสาม ถึง สามจุดหก ตัน พวกมันเป็นสัตว์ที่มีนิสัยฉุนเฉียวง่าย โกรธง่าย เมื่อเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ แรดตัวเมียจะมีความต้องการผสมพันธุ์สูง ทำทุกวิถีทางให้ได้มาซึ่งความต้องการทางเพศ ตัวผู้จะถูกไล่ต้อนให้มาผสมพันธุ์โดยเพศเมีย โดยการไล่ขวิด แต่ถ้าหากตัวผู้ไม่ยอมผสมพันธุ์ด้วย ก็จะโดนแรดตัวเมียไล่ขวิดจนตาย แล้วไปหาตัวผู้ตัวอื่นต่อ หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วตัวเมียจะตั้งท้องนานประมาณ สิบหก เดือน ก่อนจะให้กำเนิดลูกครั้งละหนึ่งตัว ซึ่งเป็นลูกที่มีความสูง สอง ฟุต และมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เลยทีเดียว สี่ วาฬสีน้ำเงิน วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่เป็นที่รู้จักกันดีอีกชนิดหนึ่งเท่าที่เคยมีมาบนโลก ซึ่งเมื่อพวกมันโตเต็มวัยแล้ว สามารถมีความยาวได้มากถึง หนึ่งร้อย ฟุต และหนัก สองร้อย ตัน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เมื่อลูกวาฬสีน้ำเงินถือกำเนิด ลูกๆของพวกมันถึงได้มีขนาดใหญ่พอๆกับสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างช้างแอฟริกา แม้ว่าจะมีข้อมูลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับพฤติกรรมการสืบพันธุ์ของวาฬสีน้ำเงิน แต่ก็ทราบกันดีว่าพวกมันมีอายุครรภ์ประมาณ หนึ่ง ปี เมื่อแรกเกิด ลูกของวาฬสีน้ำเงินจะมีความยาวประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ฟุต และมีน้ำหนักประมาณ สาม ตัน ซึ่งพวกมันจะไม่กินอะไรเลยนอกจากนมแม่ในช่วง เจ็ดถึงแปด เดือนแรก และมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อย ปอนด์ต่อวันเลยทีเดียว ห้า ช้างพุ่มไม้แอฟริกา ช้างพุ่มไม้แอฟริกาเดิมเคยถูกจัดเป็นชนิดเดียวกับช้างป่าแอฟริกา โดยเป็นชนิดย่อยของกันและกัน ก่อนที่จะแยกออกจากกันในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบ จากการศึกษาทาง ดี เอ็น เอ โดยช้างพุ่มไม้แอฟริกานั้นมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่า ลำสันกว่า โดยตัวผู้อาจจะมีความสูงเมื่อวัดจากเท้าถึงหัวไหล่ได้ประมาณ สิบถึงสิบสาม ฟุต น้ำหนักจะมีประมาณ ห้าจุดห้า ตัน ขณะที่ตัวเมียนั้นจะมีขนาดเล็กลงมานิดหน่อย พวกมันแพร่กระจายพันธุ์ได้กว้างกว่า โดยกระจายพันธุ์ตั้งแต่ตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราลงไป ซึ่งในการตั้งครรภ์ของช้างแอฟริกา เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีระยะตั้งท้องนานที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง เดือน ซึ่งเมื่อลูกช้างออกมาทักทายโลก พวกมันจะมีน้ำหนักระหว่าง สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยหกสิบ ปอนด์ และสูงประมาณ สาม ฟุตเลยทีเดียว หก นกกีวี นกกีวีเป็นนกจำพวกหนึ่งที่บินไม่ได้ มีลักษณะที่แปลกไปจากนกอื่นๆ ด้วยมีวิวัฒนาการเป็นของตัวเองอย่างชัดเจน เป็นนกออกหากินในเวลากลางคืน มีถิ่นกำเนิดในธรรมชาติอยู่ในนิวซีแลนด์เท่านั้น ขนาดลำตัวของนกกีวีจะอยู่ประมาณขนาดของไก่บ้าน แต่นกกีวีเป็นนกที่ออกไข่ได้ฟองใหญ่ที่สุดในบรรดานกทั้งหมดเมื่อเทียบกับขนาดลำตัว และใช้เวลาฟักนานถึงสามเดือนโดยตัวผู้ทำหน้าที่ฟักไข่ แม้ว่าลูกของนกกีวีจะไม่ได้มีขนาดเทียบเท่ากับลูกๆของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ แต่ก็มีความโดดเด่นในเรื่องของขนาดของไข่เมื่อเทียบกับขนาดตัวของตัวเมีย ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งของไข่ขนาดใหญ่นี้ คือมีไข่แดงเกือบสองในสาม ทำให้ลูกไก่สามารถฟักออกมาได้เหมือนตัวเต็มวัยที่มีขนครบชุด และมีปัจจัยยังชีพที่เพียงพอเพื่อให้พวกมันมีอิสระในการใช้ชีวิตได้ทันทีนั่นเอง เจ็ด ม้า ม้านั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง การสืบพันธุ์ของม้าโดยปกติจะอยู่ในช่วงหน้าร้อนที่มีช่วงเวลาของแสงแดดอันยาวนาน ซึ่งจะกระตุ้นให้ม้าตัวเมียนั้นตกไข่ เนื่องจากม้าตั้งครรภ์นานกินเวลาประมาณ สิบเอ็ด เดือน ซึ่งถ้ามีการผสมพันธุ์ในหน้าหนาว จะทำให้ลูกที่เกิดขึ้นมีอัตราการรอดชีวิตที่ต่ำนั่นเอง การออกลูกของม้าโดยปกติ แม่ม้าจะออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ลูกม้าหลังจากคลอดเสร็จนั้นจะมีขาที่ยาวมากตั้งแต่เด็ก นั่นจึงทำให้มันเป็นสัตว์ที่เมื่อคลอดออกมาแล้ว มีขนาดที่สูงใหญ่นั่นเอง หลังจากนั้นลูกม้าสามารถยืนและวิ่งได้ในระยะทางสั้นๆ เพียงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากคลอดออกมา อีกทั้งลูกม้าเหล่านี้ยังมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว โดยจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สาม ปอนด์ต่อวัน และเมื่ออายุ สอง ปี พวกมันจะสูงเกือบเท่าม้าที่โตเต็มวัยด้วยนั่นเอง แปด โค โคเป็นสัตว์ที่มีกีบเท้าที่เป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่ง มักจะถูกเลี้ยงไว้เป็นปศุสัตว์เพื่อเอาเนื้อ เพื่อเอานม และผลิตภัณฑ์นมอื่นๆ และเป็นสัตว์ลากเทียม ซึ่งได้มีการขยายพันธุ์กันอย่างแพร่หลาย โดยเมื่อโคได้รับการผสมพันธุ์แล้ว พวกมันจะตั้งท้องประมาณ สองร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบ วัน โดยปกติโคจะคลอดลูกเองโดยไม่ต้องช่วยเหลือ ซึ่งขนาดของลูกโคแรกเกิดอาจแตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์ แต่ลูกโคทั่วไปจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ถึง เก้าสิบเก้า ปอนด์ แม้ว่าลูกโคจะไม่ใหญ่โตนัก แต่ก็มีความโดดเด่นในสองสิ่งที่มีเหมือนกันกับทารกของมนุษย์ อย่างแรกเลย ลูกโคมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแม่วัว ซึ่งจะมีน้ำหนักเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์ โดยพวกมันจะให้กำเนิดลูกที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย ปอนด์ ในทำนองเดียวกันมนุษย์เพศหญิงที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ อาจให้กำเนิดทารก เก้า ปอนด์ อีกทั้งวัวและมนุษย์ยังมีอายุครรภ์ใกล้เคียงกันประมาณ สองร้อยแปดสิบ วันอีกด้วย